น้องเจมีไนน์ต้องบอกว่าก่อนหน้านี้เราเห็นเอ่อ Riser Music เนาะมีการเปิดตัว สอง คนศิลปินใหม่ก็คือมีน้องโฟร์กับน้องเจมีไนน์เนี่ยแหละ ซึ่งน้องโฟร์เนี่ยเปิดไปเรียบร้อยแล้วมากับเพลงเร็ว
ครับ
ได้เห็น step การเต้น คราวนี้ฝั่งน้องเจมีไนน์นะคะ ก็เพิ่งปล่อย MV มาเหมือนกันนะคะ กับเพลงที่ชื่อว่าใกล้เกินนะคะ เป็นเพลงแบบแนวช้าๆ เมื่อวานนี้พี่ฟังแล้วดู MV เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเป็นเพลงแบบเพลงเศร้าช้าๆนะคะ แนวป๊อป อาร์ แอนด์ บี นะคะ ซึ่งเป็นเรื่องราวของการแอบรักใครสักคน จะอยู่ใกล้เกินกว่าที่พูดถึงในความรู้สึกที่ที่มีอยู่ในใจเนี่ยออกไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้ว มันเก็บไว้ไม่ได้แล้วอะไรอย่างนี้นะคะ ก็จะบอกว่า MV นี้ถ้าใครได้ดูจะบอกว่า เฮ้ยมันเป็น character ใหม่สำหรับแต้วเนาะที่แบบเคยดูน้องเล่นแบบซีรีส์มาก่อนอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าเฮ้ยเป็นซีรีส์เออเป็นแนวพล็อตเรื่องที่เฮ้ยมันเหมาะกับน้องเหมือนกันนะ ในเรื่องเจมีไนน์จะรับบทเป็นนักฆ่านี่มามาฆ่าตาฆ่านางเอกตามใบสั่งที่ได้มาก็คือพี่พี่พีมนะคะที่ที่มารับบทเป็นนางเอก MV ให้เนาะก็มีการแบบปลอมตัวเข้าไปเป็นแบบเอ่อเป็นพนักงานในร้านอาหารของนางเอก แล้วสุดท้าย เอ้ยเอ้ยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยอ่ะให้รู้แค่นี้พอจะบอกว่าเป็นยังไงตอนจบจะเป็นยังไงต้องไปรอดูใน MV เพราะว่าเป็น character ใหม่ที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยได้เห็นน้องบทบาทนี้น้องดูโตขึ้น อะไรเงี้ยเอ้ยขอสักเออขอซีรีส์สักเรื่องที่เป็นแนวนี้ก็ดีนะเออแอบเห็นอยากเห็นน้องแบบเฮ้ยลองแบบไม่ใช่แนวนักเรียนบ้างมาลองแบบแนวนี้ก็แอบน่าสนบอกเลยเออบทนี้แต้วซื้อเองแต่คนอื่นไม่รู้นะคะ แต่ว่าแต่ว่าดีแต่ว่าดีมากๆเลยก็เสียงร้องน้องคือมันด้วยความเป็นเพลงช้าเนาะแต้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันว้าวมากเพราะว่าเราไม่เคยส่วนตัวแต้วไม่เคยได้ยินน้องร้องเพลงช้า เราจะเห็นร้องเพลงเร็วกับน้องโฟร์อะไรอย่างเงี้ยเออแมวแบบช้าอย่างนี้ไปเลย แล้วก็การเรื่องเสียงแต่ว่าพัฒนาขึ้นเยอะ คือน้องจากคนที่เก่งอยู่แล้วก็คือมีเขาเรียกมีเทคนิคในการร้องเพลงที่มากขึ้น แฟนคลับน่าจะ happy เลยนะคะ ก็น้องเจมีไนน์นะคะ ก็มีการเล่าถึงเพลงนี้ด้วยนะ บอกว่าเป็นเพลงที่ผมตั้งใจมากๆ ถือเป็นเพลงช้าเพลงแรกของผม ที่มีความเป็นตัวเองเข้าไปเยอะมากๆ โดยได้ร่วมแชร์ไอเดียกับพี่แอมนะคะ ก็เป็นพี่แอมอัจฉริยานะคะ ที่เป็นคนแบบเออเป็น produce ให้นะคะ แล้วก็มีคุยกับทีมงาน Riser Music ว่าอยากให้เพลงเนี่ยออกมารูปแบบไหน รวมถึงการดีไซน์การร้องเพลง โดยจะโฟกัสไปในทางเมโลดี้นะคะ เป็นหลักนะคะ ส่วนการร้องก็มีการเพิ่มเทคนิคเข้าไปเพื่อให้เพลงมีอะไรมากขึ้น เนื้อหาของเพลงก็จะเล่าความหวั่นไหวที่เกิดจากความใกล้ชิด ที่เกินจะห้ามใจไหวได้แล้วเออถึงแม้ว่าใจอยากจะเป็นแค่เพื่อนสนิท แต่ติดตรงที่หัวใจไม่ยอมฟัง เฮ้ย บ้าจริง แม่คือไงแค่พอดแค่มาแค่นี้เรารู้สึกแบบมันโดนใจมากๆเลยค่ะมันว่าก็ฝากแฟนๆนะคะ ไปดูเพลงนี้กันด้วยจะบอกว่าพอเพลงน้องปล่อยออกมาเนาะก็ติดเทรนด์ที่หนึ่งทันทีเลยนะคะ ก็เชื่อว่าน้องน่าจะแบบ happy ยิ้มแก้มแตกแน่นอนนะคะ เพราะว่ากระแส feedback ดีมากๆ แล้วก็เมื่อเช้าเต้าก็ไปดูใน YouTube เนาะก็ติดแฮชแท็กมาแรงอันดับ หก ใน YouTube ด้วย ฝากแฟนๆนะคะ ที่รักน้องเจมีไนน์ไป support น้องกันเยอะๆ ไปดู MV กันเยอะๆ ยอดวิวจะได้พุ่งขึ้นไปเรื่อยๆนะคะ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะ
Okay.